คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องน่าตกใจพอสมควรเพราะมันเป็นเหตุที่เกิดเสียงยิงปืนที่ดังขึ้นในโรงพยาบาล โรงพยาบาลควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดมีทั้งคนไข้คุณหมอคุณพยาบาลแตกตื่นตกใจกันหมดทำไมถึงมีเสียงปืนดังขึ้นทั้งนี้แล้วคนที่ยิงเป็น10ตำรวจโทด้วยนะคะ พอได้รับแจ้งเหตุค่ะตำรวจสน.สายไหมก็ไปตรวจสอบแล้วก็ไปจับกุมนายคนนี้ได้10ตำรวจโทอายุ22ปีของกลางเป็นอาวุธปืนกึ่งออโตเมติกขนาด9 มม. พูดคุยสอบถามเขาบอกเขาทะเลาะกับแฟนหนุ่มค่ะ แฟนหนุ่มของเขาเป็นทหารนะคะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลแห่งนี้ แล้ว10ตำรวจโทนายนี้ยิงปืนหน้าโรงพยาบาล1นัดเพราะประชด แฟนหนุ่มไม่ยอมออกมาเจอเหตุการณ์เกิดขึ้นสดๆร้อนๆในเช้าของวันนี้ค่ะ คุณจ๋าแจ่มสีของเรารีบไปเลยไปที่สน.สายไหมอยากจะรู้ความคืบหน้าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไปยิงปืนที่โรงพยาบาล ตำรวจกำลังสอบปากคำ10ตำรวจโทนายนี้อยู่พอดีค่ะ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูว่าท่าทีของเขาเป็นอย่างไรมีความเครียดไหมหรือทำยังไง ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุ10ตำรวจโทนายนี้มีท่าทีแบบสบายๆค่ะ แล้วให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเขาบอกว่าตัวเขาอะเอ้าคุณผู้ชมดูนะนี่
อุ้ยนี่ไง นั่งเขย่าสั่นเท้าสั่นขาอยู่แบบเนี้ย โอ้ดูชิลมากเลยนะ
ก็เลยบอกไงคะว่าเมื่อกี้ผู้สื่อข่าวของเรายังแอบงงอยู่เลยว่าระหว่างที่ส่องดูเข้าไปเอ๊ะทำไมเขานั่งกระดิกเท้าดูชิลๆสบายๆ แต่ทีเนี้ยเนี่ยตัวเขาเองเขาบอกด้วยนะเขาบอกว่าเขาตั้งใจจะยิงเข้าไปในห้องฉุกเฉินคุณคิง
ฮะห้องฉุกเฉินที่มีแต่ผู้ป่วยมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอะนะ
ใช่ค่ะเพราะอะไรดูไหมคะก็จุดนั้นแฟนหนุ่มทำงานอยู่ค่ะแต่เขาเปลี่ยนใจเขาก็เลยยิงลงพื้นดินแทนค่ะแล้วบอกว่าเอาจริงๆมันคือปืนลั่นนะผมไม่ได้ตั้งใจ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะ คุณจ๋าบอกว่าสักพักหนึ่งเห็นญาติทั้งสองฝ่ายมาค่ะ มาที่โรงพักแห่งนี้ก็มาคงอาจจะมาให้เนื่องจากตำรวจอาจจะเรียกมานะคะปรากฏว่าพยายามจะสัมภาษณ์แต่ว่าทั้งสองฝ่ายปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ค่ะ ตำรวจใช้เวลาสอบสวนนานถึง8ชั่วโมงนะคะจนกระทั่งตัวผู้ก่อเหตุเดินออกมาสีหน้าเริ่มเคร่งเครียดและตอนนี้ทีมข่าวก็พยายามจะเข้าไปและสอบถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุทำไมถึงทำแบบนี้แต่เจ้าตัวตอบสั้นๆว่าผมไม่สะดวกคุยแล้วก็เดินหนีทีมข่าวไปค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะพี่หนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับพี่
ไม่สะดวกครับ
อ๋อ ที่เราเดินทางไปเป็นเพราะอะไรคะที่เราถือปืนไปอ่ะ เพราะตั้งใจหรือว่าแค่ ยิงถูกนะตรงนั้น เราตามไปง้อหรือว่ายังไงอะคะพี่ อยากจะขอโทษอะไรบ้างไหมคะ
ไม่พูดค่ะ ไม่พูดอะไรเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลที่เกิดเหตุนะคะ คุณจ๋าของเราได้ไปคุยกับลุงเต่า ลุงเต่าเป็นใครลุงเต่าคือคนไข้ค่ะคุณคิง
ครับ
แล้วลุงเต่าบอกโอ้ผมอยู่ตรงนั้นเลยที่คนก่อเหตุมาผมเห็นเขาเดินมาผมเห็นแล้วเขาเดินมาสักหนึ่งรอบตรงทางขึ้นห้องฉุกเฉินมองมองนั่นมองนี่แต่ผมมาคิดว่าเขาคงเป็นญาติของคนไข้คนใดคนหนึ่งแหละที่มาอยู่ที่โรงพยาบาลนี้เพราะเขาใส่ชุดเป็นปกติเลยนะไม่ใช่ชุดเครื่องแบบด้วยไม่ได้มีท่าทีแปลกอะไรไม่มีพิรุธแล้วก็ไม่เห็นว่าเขาจะถืออาวุธอะไรมาหลังจากนั้นแหละผมถึงมารู้มีคนมาบอกว่าเอ้าผู้ชายคนนั้นไปก่อเหตุเอาปืนมายิงอยู่หน้าโรงพยาบาลค่ะ
ตกใจไหมส่วนตัวแล้วพอมาทราบว่าเขาก่อเหตุยิงปืนโรงพยาบาลเนี่ย
ตกใจเหมือนกัน
เออ
เขาทำได้ไงในโรงพยาบาลเนาะ
อืม
งงเหมือนกัน
นี่คือความรู้สึกของคนไข้ในนั้นที่บอกว่าโอ้โหทำได้ยังไงนี่มันโรงพยาบาลนะแน่นอนว่าเรื่องนี้ตำรวจต้องแจ้งข้อหา10ตำรวจโทนายนี้ในเรื่องของพกพาอาวุธปืนนะคะแล้วก็ยิงปืนในหมู่บ้านหรือชุมชนโดยไม่ใช่เหตุนี่แหละค่ะ